ครับสวัสดีครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับ
สวัสดีคร บ
เป็นยังไงบ้างวันนี้ถึง Final EP แล้ว
ก็รู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วมาก
เร็วเนาะ
ใช่ครับ
ครับแอบใจหายครับ
เหมือนเพิ่งเมื่อวานจะเพิ่งจะเปิด EP 1อยู่เลยเนาะ
ใช่เหมือนยังจำวันแบบ first EP ได้เลยเราก็มาอยู่ตรงนี้แหละครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเอ้าแป๊บหนึ่งแล้วก็ต้องกลับมาที่นี่เป็นวัน
ครับ
final แล้ว
แล้วแบบได้ดูพร้อมแฟนๆลองบอกหน่อยว่าแฟนๆต้องเตรียมตัวยังไงสำหรับ
สำหรับ Final EP ก็คือทุกคนเตรียมตัวความสุข
อืม
แบบล้นๆเลยครับเพราะว่า
อืม
ไม่มีหม่นแล้วนะ
ไม่มีครับ EP นี้จะเป็น EP แห่งแบบความสุขที่แบบ
อ่า อืม
ทุกอย่างเคลียร์
ใช่
ใจเคลียร์ความรู้สึก เคลียร์ปมทุกอย่างคือ EP นี้คือมีความสุข
เพราะว่าครั้งที่แล้วคือเป็น first EP ที่แบบว่าเศร้ากันนะผมเห็นบางคนก็แบบบ่นว่าร้องไห้ไม่หยุดเลยอย่างเงี้ยครับก็ มาอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นแบบว่าน้ำตาแห่งความสุขแทนแหละคือมันจะ happy ending สุดๆเลยครับ
แต่เขาก็ happy ตั้งแต่ที่ไปญี่ปุ่นแล้วหรือเปล่า
<laughs>
มันเป็นฉากที่เราทั้งคู่รอคอยใช่ไหมเหมือนแบบทุกครั้งที่ถามก็คือจะพูดถึงฉากญี่ปุ่น
ใช
แล้วพอแบ่บฉายจริงๆแล้วเป็นไง
มันพูดยังไงดีอ่ะคือมันมีหลายความรู้สึกมากใช่ครับเขินด้วยแล้วก็รู้สึกว่า
เขินปะ
บรรยากาศแบบพอออกมาเป็นในบนจอซีรีส์แล้วรู้สึกว่ามันสวยมากคือแบบอย่างที่เราคิดไว้เลยว่าออกมาแล้วมันต้องดีมากเลยครับแล้วก็ มันเรารู้ว่าตอนถ่ายทำคือมันยากลำบากมากทั้งเรื่องแบบอากาศเรื่องสถานที่นะครับแล้วก็สุดท้ายเราก็ผ่านไปได้แล้วพอแบบได้มาดูจริงๆก็คือรู้สึกว่า เราแบบอิ่มเอมใจมากครับเพราะว่ามัน ผมว่าน่าจะเป็นครั้งแรกของผมนะครับของตลอด้วยที่แบบได้ไปถ่ายซีรีส์ที่แบบว่า
นี่ด้วย ครับใช่
ต่างประเทศแล้วก็ได้เล่นกับคนต่างชาติด้วยเนี่ยครับรู้สึกแบบ
เพราะว่าเราก็แบบเห็นแต่แบบซีรีส์ต่างประเทศแล้วมันรู้สึกว่าแบบมันสวยจังเลยอะไรเงี้ยแล้ว
ใช่ อ่า อืม
พอวันหนึ่งที่เราได้เข้าไปอยู่ในนั้นบ้างอะไรเงี้ยครับมันก็รู้สึกว่า มันก็ดีใจ
ครับผม
แล้วเป็นยังไงคะ
ยูกาตะเหรอ
ยูกาตะมันยังไงมันน้องใส่แล้วมันยังไง
แต่ มัน
หนาวมาก <laughs> หนาวมาก
<laughs> ถ้าเอาความจริงก็คือหนาวมากนะครับแต่ก็ถ้าเรื่องคือน่ารักอะไรเงี้ยครับเห็นแล้วแบบต้องวางสายจาก
ใช่ครับ
เพื่อนเลยจากโจฮันเลยเพราะว่า
หนาวหนาวจริง
ชุดตุ๊กตาคือแบบเขาดึงซีนเราละอืม
แต่นี่เขาถอดเสื้อเลยนะหนาวอ่ะ
อืม
ถอดเสื้อ
เราก็แช่ด้วยกันนั่นแหละ
<laughs>
ไม่แล้วมันอุ่นไหมในบ่อน้ำพุ
อุ่นครับอุ่นไปทางร้อน
อุ่นนะครับอุ่นอุ่น จริง <laughs> ตอนแรกยังปรับตัวไม่ได้เนาะแล้วก็ใช้เวลาไป
อุ่นเพราะน้ำหรือว่าอุ่น
อ๋อสองอย่างเลยแล้วกันฮะ
เขินไหมตอนที่ถ่ายมันเหมือน มันกลางแจ้ง
อืม
ไม่เขินครับแต่แบบรู้สึกว่ามันต้องทำให้ได้เพราะว่ามันมีเวลา
อืม จำกัดใช่
จำกัด แล้วแบบเราก็ชั่งใจอยู่ว่าแบบจะลงเลยดีไหมหรือยังไงต้องแบบเอาเท้าจุ่มๆดูก่อนให้
ใช่จุ่มก่อน
อุณหภูมิมันปรับแล้วค่อยๆลงไป
อืม
แล้วพอฉากเนี้ยออนออกไป ติดตาม feedback บ้างไหมว่าแบบแฟนๆพูดถึงฉาก
เยอะมากครับคือพูดถึงทั้งทุกแพลตฟอร์มเลยครับผมเข้าไปดูคือแบบทุกคนให้การตอบรับดีมากแล้วก็บอกว่า
อืม
พี่ฟ้าดูหิวมาจากไหนแบบ
<laughs>
พี่ฟ้าไม่กินข้าวบ้างหรออะไรดูหิวมากอะไรเงี้ยครับ
จริง พี่ฟ้าหิวตลอดเวลาเลยครับ
ใช่ครับก็รู้สึกว่าเราสว่าเราเล่นถึงแบบทุกคนดูแบบเชื่อในสิ่งที่เราแบบแสดงออกไปแล้วก็รู้สึกเฮ้ย happy ครับผม
มันเป็นไปตามที่เราคาดหวังไหม เมื่อไหร่ที่มันอ่อนทุกคนจะต้องรู้สึก
ใช่เพราะว่า คือบทต้นฟ้านะครับในฉากนั้นทุกคนก็จะมีฉายาให้เขาอย่างเงี้ยครับหมาป่าห่มหนังแกะแล้วก็รู้สึกว่า เราต้องเล่นให้แบบให้คนดูเชื่อว่าตัวละครเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยครับก็เลยต้องทำการบ้านมาเยอะมากดูหนังดูอะไรเงี้ยครับ ก็ออกมาก็ดีใจครับทุกคนแบบดู happy
คือ อืม คือ ซีนออนเซ็นมันจะเป็นซีนที่ คนดูคาดหวังเพราะว่ามันจะเป็นจุด
อืม
พลิกของตัวพี่ฟ้าเพราะว่า
อืม
มันคือจุดแบบ
อืม
เขาอีกคนนึงเลยอะ
เห็นอีกบุคลิกของพี่
ใช่
ใช่ครับที่แบบว่า
ฟ้าที่ไม่ใช่อ่านหนังสือเนี่ย
ในมุมนั้นอะไรเงี้ยครับใช่
ในมุมนั้นอะไรเงี้ยครับ
เพราะว่าในจุดอื่นจะเป็นคนแบบเรียบร้อยเป็นแบบอบอุ่นสุขุมอะไรครับแต่ว่าในมุมนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งมิติของตัวละครนะครับก็
เรียบร้อย ใช่ครับ
เลยต้องตั้งใจมากเพราะว่ากลัวคนดูแล้วแบบรู้สึกว่าเล่นไม่ถึงอะไรเงี้ยครับ แต่ทุกคน
แล้วมันยากไหม พี่ฟ้า
ยากไหมอะครับ
ที่ต้องเป็นหมาป่า
ก็กลางๆ <laughs> คือมันก็ไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายครับ
อ๋อ
เราก็อาศัยอย่างที่บอกทำการบ้านดูซีรีส์อ่านนิยายเพิ่มเติมว่าเขาจะเล่นเป็นยังไงจริงๆผมแอบเล่นเกินต้นตามมันนิดนึง เพราะว่าอยากให้
น้องรู้ไหมไต้ฝุ่นรู้ไหมว่าพี่ฟ้า
ก็มีบ้างครับ
<laughs>
อ่ะแล้วเราทำไงอ่ะเวลาเขาเล่น
เราก็ต้อง
จะตาม
ตามสิครับ <laughs> ต้อง
อ่า
เกินแต่เกินไม่ได้หมายถึงว่าแบบว่า
ตามครับ
แบบเขาเรียกอะไรแต่โนต้องตัวเกิน
ก็ยังอยู่ในความพอดีเออให้สวยงาม
ใช่แต่หมายถึงว่า inner ของเขาอะไรครับ
อืมประมาณ
ตอนเอง
มีคนแซว
ไม่นะฮะ
อันนี้เถียงไหม
เถียงเอาเถียงเถียงต้นฟ้า
แล้วเราคิดว่ามีบางมุมที่แบบว่าคิดว่าเล่นเป็นตัวเองไหมแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ย
ในฉากไหนคุยดีกว่า
ก็
เออถามเลยอันนี้น้องอยากรู้เองนะอันนี้น้อง
ใน
อันนี้อยากรู้เอง
อยากรู้
ฉากไหน
หมายถึงว่า EP ที่มันผ่าน
อ๋อก็มีเราใส่ความเป็นตัวเองไปในบางฉาก
อ่าบางฉาก
เพราะว่า เราอยากให้คือถ้าในนิยายคือต้นฟ้ามันเขาจะเรียบมากเขาจะแบบไม่ได้เห็น
อืม
dynamic ของตัวละครแต่ถ้าในซีรีส์เราก็อยากใส่ความเป็นมนุษย์ลงไปไงก็เลยเผลอใส่ความเป็นตัวเองในบางฉากเข้าไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ใส่ความตัวเองไปมาก
ก็ออนเซ็นนั่นแหละครับ
เห็นไหม
<laughs> เราเล่นมีฉากแบบหวานๆโรแมนติกด้วย
มันมีฉากอื่นตั้งเยอะถ้ายกตัวอย่างฉากอื่นบ้างก็ได้
อ๋อโอเคก็ฉาก sweet อะไรเงี้ยครับคือผมเล่นเยอะมากผมก็เลยไม่รู้จะยกตัวอย่างฉากไหนดี ครับผม
สำหรับน้องมีบ้างไหมที่แบบว่าเอาตัวเองเข้าไป
เออส่วนใหญ่จะเป็นซีนพวกซีนเศร้าอะไรอย่างเงี้ยครับจะเยอะกว่าซีนสวีท
อืม
เพราะว่า ไต้ฝุ่นเป็นคนที่แบบว่าตามเกมไม่ค่อยทันอะไรเงี้ยครับก็เลยจะแบบว่า
อ่า
ไม่ค่อยมีแบบว่าตัวเองลงไปเล่นด้วยแต่ว่าถ้าซีนเศร้ามันก็จะแบบว่าเอาตัวเองลงไปเล่นเยอะหน่อย
อืม
อ่ะแล้วชีวิตจริงอ่ะต้นหลิว ตามบีเวอร์ทำ
ชีวิตจริงคนนี้ตามไม่ทัน
ผมมาตามไม่ทัน
เราเขาอ่ะ
<laughs> จะไม่ค่อยรู้อะไรรู้มุกรู้อะไรงงครับ
เราสลับกัน
เรา feedback จากสามหมอเรา
จากสามหมอแหละครับ
ที่เขาแบบดู
จะชอบแซววิ่งเงินอะไรเงี้ย
คือผมไม่ค่อยอยากถามเท่าไหร่เพราะคำตอบที่ได้น่าจะไม่ค่อยดี <laughs> คืออย่างพี่เงินก็จะแซวตลอดนะครับเรื่องตัวละครผมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็แซวแบบเราสนิทกันแล้วก็แซวน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย ส่วนพี่แม็ก
แต่เราก็จะได้
ใช่ผมรออยู่ฮะผมรอเลย
อ่ะพูด
แต่ส่วนพี่แม็กจะไม่ค่อยได้แซวอะไรมากเพราะว่าพี่แม็กเขาโตแล้วเขาจะมีความแบบ เป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยก็จะมีชมมีอะไรเอ้ยอันนี้เล่นดีนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ดีนะ
ประมาณนี้ฮะประมาณนี้
ครับ
เราทุก EP ที่ผ่านมาค่ะเราอะดู feedback มาตลอดบางทีมันก็มีดราม่าบ้างมีอะไรบ้าง เราแบบเรา เรียกว่าอะไรเรา มันจัดการกับความรู้สึกเรา
อื
ในโซ
อ่
ม
เชียลมีเดีย
า
ครับสำหรับตัวหลิวก็คือ เป็นคำติที่เราเก็บมาเพื่อพัฒนาต่อละกันครับเพราะว่า อาจจะไม่ได้ถูกใจทุกคนแต่ว่าเราก็ทำเต็มที่มากๆถือซะว่าเป็นคำแนะนำที่แบบว่าเผื่อเราเอาไปใช้ในอนาคตในเรื่องต่อๆไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ <laughs> โอเคก็คือผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาครับเวลาเราดู หนังของเราสักเรื่องหนึ่งแล้วก็จะมีจุดที่เราพอใจและเราไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งทุกคนก็เป็นเหมือนกันก็เลยมองว่ามันเป็นเรื่องปกติทุกคนสามารถติสามารถวิจารณ์ได้เพราะว่าเขาเป็นคนดู ครับ สิ่งที่เราทำได้คือทำใน การแสดงของเราให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ ซึ่งผมคิดว่ามันดีที่สุดนะตอนนั้นแล้วนะครับส่วน จะคำติชมของใครก็ตามผมรู้สึกว่าผมรับได้หมดเพราะว่า มันก็แปลว่าเขาได้ดูผลงานของเราใช่ก็เลยไม่ได้ซีเรียสจริงๆขอบคุณเขาด้วยซ้ำเพราะว่าทำให้ตัวเราตัวผู้กำกับตัวทีมงานได้เห็นว่าโอเคจุดผิดพลาดเราคืออะไรแล้วเราสามารถแก้มันได้ใน part ต่อไปครับ
ครับ
ก็เท่ากับว่าจะมีอีกเรื่องหนึ่งไหมของคู่เรา
คือได้ข่าวมาว่าเขากำลังดูให้อยู่นะครับแต่คิดว่ายังไม่น่าใช่เร็วๆนี้นะครับเพราะว่าก็จะมีของคู่อื่นก่อนตอนนี้ครับยัง อาทิตย์ดาวตกแล้วก็ไทเกอร์เดินหนาว
ให้แบบออกไปจาก จักรวาลนี้เลยไหมเป็นเรื่อง
อ๋อ
อ๋อ
อื่นของเรา
แบบเป็นเรื่องแยกใช่ไหมครับ
ใช่
เออ ไม่รู้เลยครับ
ต้องรอผู้ใหญ่คุยก่อน
ต้องเลยติดตามใช่ครับ
เริ่มมี มาแล้วถูกไหม
ได้ยินมา
ได้ยินมา
ได้ยินมาเหมือนกัน
บ้างใช่ครับ ก็มีแฟนๆส่ง ตัวนิยายมาให้ดูบ้างว่าเฮ้ยเรื่องนี้เหมาะกับเราสองคนนะอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่ง
แล้วมีร้อง
อ๋อเอาพี่ก่อนครับ
มีร้องเพลงด้วย
<laughs> ใช่ครับ
<laughs> ครับ
เป็นถึงเพล
เพลงเรื่องนี้
ง วันนี้แหละครับ
ที่
วันนี้ด้วยนะวันนี้มันมีอยู่แล้วใน
เพลงประกอบเพลงประกอบซีรีส์
เพลงประกอบซีรีส์อะครับ
เพลงใช่
อ๋อ
เพลงใต้ฟ้าเดียวกันครับใต้ฟ้าเดียวกัน
<laughs> ครับ ดีครับดีดี
<laughs>
<laughs> ไม่ก็คือตัวเพลงซีรีส์คือเรา happy มากเพราะว่าอย่างบาสเองก็บอกว่าเฮ้ยเพลงนี้เพราะจริงมึงอะไรเงี้ยแล้วก็ นอกจากเพลงซีรีส์ยังมีเพลงเพลงภาษาญี่ปุ่นด้วยครับเราได้เกียรติจาก ทีมงานฝั่งญี่ปุ่นเขาแบบพอเราไปถ่ายทำที่นู่นเขาแบบชอบมากที่เราแบบช่วยเผยแพร่แบบ
แต่งให้ อืม
วัฒนธรรมของเขาอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็ ดีใจแล้วเขาก็แต่งเพลงให้เราเลยเนี่ยครับ
แล้วมันยากไหม
ใช่ครับ
ยากครับยากยากเพราะว่าสระเขาเสียงสั้นยาวไม่เหมือนกันเนี่ยครับ
ใช่ กลัวแบบว่า ผิด ผิดสำเนียงหรือแบบว่าผิด่คำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช ก็ อาทิตย์หนึ่ง เราได้มาอาทิตย์
อุ้ย
หนึ่ง
หนึ่ง
เก่งนะ
ใช่ครับ ก็
ประมาณนี้
ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอฟังแล้วกันครับ
ซึ่งวันนี้ได้ฟัง
แน่นอนครับแน่นอนได้ฟังได้ฟัง
แล้ว จะมีโชว์พิเศษ
พิเศษในวันนี้แหละครับก็นี่แหละครับคือ
ไม่พิเศษละไลฟ์ไปหมดละ
หมดแล้ว อ๋อเหรอ
ไลฟ์ไปหมดละทุกคนรู้ละ
ผม ล้อเล่นครับเมื่อกี้คือโชว์ปกติ
มันมีอะไรมากกว่า
ต้องรอติดตามดีกว่า
ก็ติดตามดีกว่าอาจจะมีก็ได้ หรือ
เออ
<laughs> หรืออาจจะไม่มีก็ได้อะไรครับเราเซอร์ไพรส์ทุกคน
ครับ
เซอร์ไพรส์ว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไรเลยมันมีแค่นี้แหละ เราเล่น
อ๋อเปิดมาโชว์ไอ้นี่เลยซีรีส์เลยไม่มีร้องเพลงเซอร์ไพรส์จริง
พระดาเลยครับ
ใช่นี่คือเซอร์ไพรส์
ไม่มี
พระดาเลย
ครับ เพราะจริงวันนี้คือจุดมุ่งหมายเราคือมาดูซีรีส์กับทุกคนแล้วก็มาแบบมาได้คุยกับทุกคนเลยครับเพราะว่า
อืม
เหมือน เราตั้งแต่ปีใหม่เรายังไม่ค่อยได้เจอแฟนคลับทุกคนเลย นี่ก็เป็นโอกาสที่ดีนะได้มาให้ทัชได้มาแบบคุยกับทุกคนถ่ายรูปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วแบบมาวันนี้
ก็รู้สึก ใจหายแต่ว่า มันก็ต้องไปต่อครับมันก็ยังมีแบบว่าอาทิตย์หน้าตกที่เราจะต้องไป ทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่สำหรับ part ตัวเองก็รู้สึกว่าแบบเออเราอยู่กับไต้ฝุ่นมาเกือบ สอง
2ปีประมาณนี้
สองปี วันวันหนึ่งที่เราจะต้องเอาตัวละครออกเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันรู้สึกคิดถึงจังเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบ แอบใจหายแต่ก็ ยังไม่สุดอะครับใช่มันยังไม่สุดใจหายครึ่งหนึ่ง
<laughs> แต่ครึ่งหนึ่ง
ต้นหลิวจะไม่เศร้าแล้วไง
ไม่เศร้าไม่เศร้าไม่เศร้าครับแต่แค่แบบว่ารู้สึกว่ามันจะเคว้งเคว้งเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ดีแล้วนะดีแล้วนะ
เขาก็ไปเฉิดฉายอยู่ที่นั่น
งานเกษตรแฟร์แล้ว
จริง
เราก็ไปสวยอยู่ที่นั่น
จริง
ยังไง feedback เวอร์
เรื่องเกษตรแฟร์เหรอครับ
ก็ใส่ไฟ
ก็ดีแล้วครับ <laughs> ให้เขาแบบว่าเขาได้เจอเขาดู happy มากเลยผมก็เห็นแล้วก็ happy ตามนะครับแต่ว่าอาจจะไม่เหมาะกับผมเท่าไหร่เกษตรแฟร์ <laughs> เพราะว่า
ก็ร้อน
ผมเป็นคนขี้ร้อนครับ แต่ถ้าไปคืออยากไป ตั้งบูธขายมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแบบรู้สึกชอบขายของอะไรเงี้ยครับอย่างวันนี้ก็มีสินค้าของต้นฟ้า-ไต้ฝุ่นนะครับก็
อืม
ขายเลยขายเลยมี
ใช่ครับ
น่า
อะไรบ้าง
เป็น merchandise นะครับ
รักมาก merchandise นะครับก็จะมี พวงกุญแจนะครับ
มีเสื้อแล้วก็พวกอากาศ
ต่างๆนานาก็
ใช่
ถ้าใครสนใจก็ลองซื้อกันได้นะพี่ๆทุกคนเลยนะครับก็ซื้อติดไม้ติดมือไปได้นะครับ ก็
รู้สึกว่าอันนี้จะเป็น merchandise แรกของเราด้วย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ครับก็ยังไงก็ฝากด้วยครับ
ครับผม
แล้วตอนที่เปิดขายบัตรโซเอา ทำขึ้นแบบคาดว่าโซเอา
คือตอนแรกกำลังกดแชร์ว่าแบบเหมือนซื้อได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ยังโหลดไม่เสร็จเลยขึ้นโซเอาแล้วก็เลยเอาจะต้องลบไหมหรือไง <laughs> หรือลงโซเอาใหม่อีกทีนึงคือแบบว่า
ความรู้สึกตอนนั้นคือมันแบบตื่นเต้นดีใจหรือมันตกใจหรือมันยังไง
คือตอนนั้นน่ะ ต้นหลิวงงว่ามันหมดเร็วขนาดนี้เลยเหรอคือไม่คิดว่าคนจะสนใจเยอะขนาดนี้หรือมันอาจจะผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่าเว็บล่มหรือไงหรือเปล่าแบบ มันแป๊บเดียวจริงๆอ่ะเราไม่คิดว่ามันจะเร็วได้ขนาดนี้ครับ
จริงๆตอนแรกตอนนั้นคือผมเพิ่งตื่นครับ แล้วผมก็
โซแชร์โซเอาทีเดียว
โซเอาแล้วโซเอาแล้วอะไรอย่างเงี้ย จริงๆคือถ้าความรู้สึกคือดีใจเพราะว่า ตอน First EP ก็คือมันก็โซเอาเหมือนกันแล้วพอ
ใช่
มา Final EP โซเอาเร็วกว่าเดิมอีกก็แสดงว่าแบบที่เราทำคือทุกคนแบบ ชอบชื่นชอบอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ดีใจมากๆแต่อาจจะไม่ได้ตื่นเต้นมากตอนนั้นกำลังแบบลืมสลืออยู่แบบ เฮ้ยดีดีดีครับผม
แสดงว่ามี
ใช่ไม่เหนื่อยเขาเร็วมากในทางโซเชียลครับผมจะช้าเขานิดหน่อย
ไม่มีวงมีวง
ยังเลยครับคือตอนนี้ทำงานทุกวันเลย
เพราะว่าเนี่ยตั้งแต่ก่อนบวงตั้งแต่พี่สามเนี่ยบวงสรวงจนถึงเนี่ย final EP
ครับ
รอแฟนคลับเขารอจนแบบ แก่ละ
เออ
ไปถึงพี่
<laughs>
เก่าละเมื่อไหร่จะได้ดู vlog ของเราสองคน
เดี๋ยว
หรืออาจจะเป็น vlog ทำงาน
ใช้ว่าทำงานได้ปะล่ะ
vlog ทำงาน
ไม่เดี๋ยวมีแน่แต่
เพราะว่าช่วงนี้คือ ทุกวันจริงๆแบบ
ใช่ครับ
ถ่ายหรือแบบว่าคอนเทนต์หรืออะไรเงี้ยครับจะแบบค่อนข้างที่จะแน่นนิดนึง ครับเหนื่อยอยู่
ใช่ครับ
ถ่ายแต่ยังไม่ได้ตัดต่อ
ยังมีแบบหลายงานที่แบบว่ายังไม่ได้
เอ่อ
on air
ครับ
แต่คือก็ทุกวันเลยครับผม
แล้วแบบ vlog ที่ญี่ปุ่น เดี๋ยวสั้นๆ mini vlog
มีมี
ใน TikTok อะไรอย่างเงี้ย
มีมี มีแต่แบบว่านิดเดียวเห็นเขานิดเดียว
คือญี่ปุ่นเนี่ยแค่ผมจะเอามือออกจากกระเป๋านะฮะผมก็ไม่ได้แล้วเพราะมันหนาวมากเลย
<laughs>
ก็เลยตอนแรกจะทำคอนเทนต์เยอะมากแต่ว่าพอดูจากเวลาแล้วดูจากอากาศแล้วก็รู้สึกว่าเราตั้งใจทำงานกันดีกว่าอะไรเงี้ยครับให้มันเสร็จ
เพราะว่าเวลาน้อยครับ
เวลาน้อยเวลาน้อย
แล้วแก้หนาวยังไง
แก้หนาวแล้วครับ อันแน่
<laughs>
อ่ะนี่คนอื่นเขาก็อยากรู้ไม่ใช่แค่พี่
แค่หนาวพี่อยากรู้อยากรู้ด้วย
อ๋อ ก็ใส่เสื้อหลายๆชั้นนะมีถุงร้อนเงี้ยครับ
ใช่ เอก
แต่มันจะมี
เดี๋ยวเอา มือน้องไป
บางซีนในซีรีส์นะเวลาหนาวก็คือแบบถอดเสื้อคน
เอาซุกซุกเข้าไป
ทำไงอ๋อเราซุกเข้าไปในนี้อะไรอย่างงี้แล้วก็จะแบบ ถูมือแบบว่าให้มันอุ่นแล้วก็ไปอังให้แบบ
ใช่
แก้มมันเย็นขึ้นเลย
แต่ถามว่าช่วยไหม
ร้อนขึ้นร้อนขึ้น
ยังไงทำยังไง
เอ่อ
ทำยังไง
นะยังไงนะ
ขอตัวอย่าง
เผื่อคนยังไม่ได้ดู
แบบนี้เหรอแบบนี้เหรอ
เอามือก็ดูในซีรีส์ก็ได้นี่นะ
<laughs>
โอเคโอเค
ถูถูอย่างงี้
แล้วเราถูอย่างเงี้ยนะ
ต้องเป่าด้วยเป่าด้วย ไม่ใช่เป่ามือ
อ๋อแบบโอเค
เป่ามือ
เอามือ
เอาละมีเลขแล้วงานเลข
<laughs> แล้วก็ไม่อังอย่างงี้ แต่โดนมากไม่ได้เดี๋ยวเครื่องสำอาง
<laughs>
ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ
ได้แล้วก็เอามือ
น่ารักน่ารัก
ล้วงเข้าไปในกระเป๋า
อันนี้ก็
แต่ถามว่าช่วยไหม
ไม่ค่อยช่วย
ไม่ช่วย
ไม่เป็นไรอุ่นใจ
อุ่นใจอุ่นใจอะไรเงี้ยมันคือการ
ไม่ใช่ไม่ใช่
improvise คือผู้กำกับเขาชอบเนี่ยเขาพี่มีเขาอยากได้ก็เลยแบบ ใส่ลงไปเขาก็ on air ตรงนั้นเลยก็แอบเฮ้ยแสดงว่าเขาชอบเนาะอะไรเงี้ย
อ่ะให้ฝากซีรีส์เรื่องนี้สำหรับคนที่แบบอาจจะยังไม่เคยดูอะไรอย่างเงี้ยฝากให้เขาแบบ
ครับ
ฝากไป
ครับผมก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับ BesideTheSky ต้นฟ้าไต้ฝุ่นนะครับในโปรเจกต์ Forever You Part ที่2นะครับทุกวันเสาร์นะครับ ไม่มีแล้ววันนี้วันสุดท้ายนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม
ใครที่ดูไลฟ์สดอยู่รีบรอดูเลย
เราดูได้เลยนะครับหรือก็ถ้าทุกคนแบบเพิ่งมาค้นพบพวกเราก็สามารถนะครับกลับไปดูย้อนหลังได้ที่แอป WeTV แอปเดียวเท่านั้นนะครับ
ครับแล้วก็ฝากวันนี้ด้วยยังไงทุกคน happy แน่นอนนะครับเป็น Final EP ของพวกเราแล้วแล้วก็ยังมีเพื่อนๆอีกนะครับอาทิตย์ดาวตกไทเกอร์เดินหนาวยังไงก็ฝากด้วยครับเพราะว่าเราก็จะไป
ครับ ใช่ใช่ ใช่ไปโผล่ตรงนั้นเหมือนกัน
เล่นที่กอง
ไปเล่นเถอะ
<laughs> ไปเล่นที่กอง
ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
อีกนิดนึง คือแฟนๆที่ติดตามเรา
ขอบคุณมากๆเลยเพราะว่าจากที่สังเกตมาใน โซเชียลต่างๆจะมีแอคใหม่ๆที่เราไม่เคยเห็นแบบมาติดตามพวกเราอะไรเงี้ยครับก็แบบอยากจะขอบคุณมากๆเลยแล้วก็
ใช่
ดีใจที่ทุกคนค้นพบพวกเราแล้วก็ฝากเอ็นดูพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ
ครับก็ขอบคุณทุกคนที่ดูซีรีส์ของพวกเราที่คอยติดตาม support นะครับแล้วก็ คนที่มางานวันนี้หรือว่าคนที่แบบอาจจะกดบัตรไม่ทันอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็รวมถึงพี่ๆนักข่าวทุกคนที่มาวันนี้เลยนะครับก็เราก็รู้สึกแบบ ตื้นตันใจมากนะครับเพราะว่าแสดงว่าทุกคนคือแบบว่า แบบได้ดูผลงานของพวกเรานะครับแล้วก็ฝากติดตามเรื่องต่อๆไปด้วยนะครับจะมีหรือไม่มีก็ ผมว่ามีแหละผมว่ามีแน่นอน
อยู่กับทุกคน <laughs> อัน
<laughs> แล้วก็เราติดตามด้วยนะ
นี้บังคับ
บังคับพี่นิวไปทางอ้อมนะครับก็
Digital footprint
โอเค ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับขอบคุณที่ชื่นชอบแล้วก็เอ็นดูในตัวพวกเราสองคนนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
ปิดหมดแล้วนะคะปิดไลฟ์แล้วนะคะโอเค
เย่ ได้ครับ
ครับผม